สวัสดีครับวันนี้เรามาคุยกันในเรื่องของการวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายนะครับว่ากลุ่มเป้าหมายนะครับมีความสำคัญอย่างไรและกลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยคือใครนะครับถามว่ากลุ่มเป้าหมายนะครับมีความสำคัญอย่างไรนะครับเราต้องย้อนไปถึงจุดเริ่มต้นของผลิตภัณฑ์เลยนะครับว่า จุดเริ่มต้นของผลิตภัณฑ์เนี่ยมีจุดเริ่มต้นมาอย่างไรนะครับแน่นอนว่าจุดเริ่มต้นของผลิตภัณฑ์นะครับมีปัจจัยด้วยกัน2สาเหตุที่ทำให้เกิดผลิตภัณฑ์ตัวนั้นขึ้นนะครับก็คือ1เลยนะครับความต้องการของผู้บริโภคนะครับและ2ก็คือความสามารถในการผลิตนะครับเราจะรู้ได้อย่างไรว่ามนุษย์ทุกคนมีความต้องการหรือเปล่าแน่นอนมนุษย์ทุกคนยินดีจ่ายเงินเพื่อที่จะให้คุณภาพชีวิตของตัวเองดีขึ้นใช่ไหมครับและสินค้าชนิดเดียวกันทำไมมีให้เลือกหลากหลายแบบเลย เพราะอะไรครับเพราะสินค้าแบบเดียวกัน มันไม่ได้ตอบโจทย์ทุกคนถูกไหมครับถึงแม้จะชนิดเดียวกันก็เถอะ เพราะแต่ละคนนะครับมีความจำเป็นที่แตกต่างกัน มีรสนิยมที่แตกต่างกันรวมถึงสถานะทางสังคมที่แตกต่างกันนะครับ ในแง่ของการขายนะครับ เราเรียกกลุ่มเป้าหมายว่าผู้มุ่งหวังนะครับและการหากลุ่มเป้าหมายของการขายนะครับเราเรียกว่าการศึกษาหรือว่าการหาลักษณะของผู้มุ่งหวัง ซึ่งลักษณะของผู้มุ่งหวังนะครับประกอบด้วยกัน3อย่างนะครับในการที่จะมาเป็นผู้ซื้อสินค้าของเรานะครับก็คือ1คือเขาต้องมีความต้องการในสินค้านะครับและเขาจะมาเป็นลูกค้าของเราได้ไงและเราจะรู้ได้ไงว่าเขามีความต้องการหรือเปล่าแน่นอนว่าถ้าเกิดท่านตอบได้ว่าทำไมเขาต้องซื้อนะครับและมันสำคัญกับเขาอย่างไรแน่นอนว่ามันจะทำให้เกิดการซื้อได้ง่ายขึ้นนะครับและ2นะครับก็คือในส่วนของ กำลังซื้อนะครับถ้าเกิดเขาไม่มีกำลังซื้อถึงแม้จะมีความต้องการจะต้องรอให้เขามีเงินก่อนนะครับและ3ก็คือต้องมีอำนาจในการที่ตัดสินใจนะครับ และในแง่ของทางเศรษฐศาสตร์นะครับความต้องการนะครับเกิดขึ้นณเวลาใดเวลาหนึ่งนะครับเท่านั้น เพราะอะไรครับ เราเห็นรถบนถนนเยอะแยะเลยนะครับโดยเฉพาะรถโดยสารประจำทางใช่ไหมครับ เราเห็นวิ่งไปวิ่งมาเต็มถนนเลย แต่เราก็ไม่รู้สึกว่ามันสำคัญอะไรกับเราขนาดนั้นนะครับจนวันหนึ่งที่เรารถเสียหรือเราไม่มีรถในการเดินทางไป ที่เราต้องการไปธุระนะครับมันเกิดความจำเป็นขึ้นมาเลยนะครับว่าไปยืนรอว่าทำไมนานจังทั้งที่ปกติเวลาเราไม่ต้องการเราเห็นเยอะแยะเลยใช่ไหมครับแต่เวลาเราต้องการปุ๊บไม่ค่อยเห็นเลย ซึ่งมันเป็นเรื่องธรรมดานะครับว่าณเวลานั้นมันสำคัญกับท่านแล้วนะครับ และแน่นอนนะครับว่าเมื่อมีความต้องการเกิดขึ้นณเวลาใดเวลาหนึ่งเราก็ต้องเรียนรู้ว่าการวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายนะครับว่า อะไรสำคัญกับเขาณเวลาไหนนะครับเช่นว่า เขาอิ่มข้าวอยู่เราเอาข้าวไปหรือว่าเอาสิ่งที่ เขาต้องทานเข้าไปเยอะๆปริมาณมากๆให้เขาทานแน่นอนว่าเขาไม่ทานแล้วนะครับเพราะเขากำลังอิ่มอยู่นะครับและเราเอาอะไรไปให้เขาในเวลาที่เขาไม่ต้องการแน่นอนว่ามันไม่เกิดความต้องการใช่ไหมครับ และเราจะวิเคราะห์อย่างไรนะครับวิธีการวิเคราะห์นะครับโดยที่เรามองไปที่จุดเริ่มต้นของผลิตภัณฑ์นะครับวิธีการวิเคราะห์เราก็มองกลับมาตรงนี้ว่าหนึ่งเลยผลิตภัณฑ์ของเรานะครับทำไมเขาต้องซื้อนะครับแล้วมันมีความจำเป็นอะไรกับเขานะครับนี่คือการเอา Product มาเป็นตัวตั้ง เขาซื้อไปแล้วชีวิตเขาจะดีขึ้นยังไง และมันแก้ปัญหาอะไรให้กับเขาบ้างนะครับ แล้วเราก็ไปหาวิธีการที่เราจะนำเสนอให้กับเขา นะครับแล้ววิธีที่ 2 ก็คือการใช้กลุ่มเป้าหมายเป็นตัวตั้งอย่างเช่น ท่านมีเพื่อนรอบตัวเนี่ยอย่างเช่นท่านเล่นสเก็ตบอร์ดหรือว่าเล่นโรลเลอร์เบลดอย่างนี้ใช่ไหมครับ ท่านก็จะมีกลุ่มคนที่รู้ว่าผลิตภัณฑ์เนี้ยมันยังไงยังไงที่เราจะออกมาเสนอให้กับพวกเขา เพราะว่าโดยความชอบของท่านท่านก็เล่นมันอยู่แล้วใช่ไหมครับพอท่านเล่นอยู่แล้วท่านก็สามารถนำเสนอเพื่อนของท่านได้ใช่ไหมครับมันเป็นกลุ่มที่มีความชอบและรสนิยมเดียวกัน นี่คืออาศัยกลุ่มเป้าหมายที่อยู่รอบตัว หรือว่ากลุ่มเป้าหมายที่เรารู้จักนะครับ เพื่อที่เราจะตอบสนองผลิตภัณฑ์ที่เขาต้องการในการจะแก้ไขปัญหาในชีวิตให้กับเขาได้ และนี่คือแนวทางในการที่เราจะใช้ในการวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายนะครับว่าเขาต้องการเวลาไหนนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ เพื่อที่เราจะตอบสนองได้ตรงใจ และสื่อสารได้ตรงประเด็นนะครับ ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เขาต้องการแน่นอน และมันทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นแน่นะครับวันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับเราพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ